วันที่ 5 มีนาคม 2567 สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมการมีงานทำ งานแนะแนวอาชีพ ร่วมจัดนิทรรศการศึกษาต่อและอาชีพ ภายใต้กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ เปิดบ้านวิชาการและเส้นทางสู่อาชีพ Academic Open House and Career Path จัดโดยโรงเรียนสีชมพูศึกษา ณ ลานอเนกประสงค์โรงเรียนสีชมพูศึกษา อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้แสดงผลงานทางวิชาการ และได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงความสามารถด้านต่างๆ ทั้งการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และสรุปความคิดรวบยอดอย่างเป็นระบบ และมีความคิดแบบองค์รวม สามารถตัดสินใจแก้ปัญหาได้ ตลอดจนใช้ความคิดสร้างสรรค์ มองโลกในแง่ดี มีทักษะชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีผู้เข้าร่วมจำนวน 500 คน